สวัสดีครับพี่น้องปองไปครับผม สวัสดีตอนเช้าครับผม อันนี้มาเยี่ยมชมนะครับ แปลงผักของ พี่น้องชาวอำเภอบ้านแพงครับ บ้านนาเข นะครับ นี่เดี๋ยวจะพาไปดูว่าเขาปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารได้อย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูครับผม พาไปดูคุณแม่กำลังเก็บ บูยลงลงลง ครับพระอาทิตย์ขึ้นแล้วครับบรรยากาศยามเช้า วิถีชีวิตริมฝั่งโขงนะครับ นี่คุณแม่กำลังเก็บ กระเทียมบอกคุณแม่ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณแม่ชื่ออะไรครับ
ดารุณีบุญมาพึ่ง
อ๋อนี่
ยายเตี้ย <chuckles>
ครับผม อันนี้ทำอะไรบ้างครับ
เก็บใบกระเทียมขายค่ะ
เก็บใบกระเทียมขาย เก็บใบอย่างนี้ขายเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ เก็บใบขายซะก่อน
อ๋อ ขายยังไงครับใบกระเทียมนี่
กำละสิบบาท
กำละสิบบาท
ค่ะ
เขาไปทำอะไรทานครับใบกระเทียม
คั้นใส่กะหล่ำ
โอ้คั้นใส่กระหล่ำคั้นส้ม
คั้นส้ม เออคั้นส้มค่ะ
อืม ครับผม ครับผม นี่มีมีรายได้เฉลี่ยเนี่ย อันนี้ของเราปลูกประมาณกี่แปลงกี่งาน
นี่แหละ นี่แหละ อั่น แถวไผแถวมันนี่ค่ะแถวเพิ่นไปนี่ค่ะ
ครับ ครับผม รายได้เฉลี่ยในการปลูกผักคิดว่าอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ
โอ๊ย ก็พอได้ใช้ได้จ่าย <chuckles>
พอได้ใช้เฉลี่ย เราหนึ่งเราปลูกไว้กินเองนะเหลือจากกิน
ค่ะเหลือกินจั่งขายแบ่งอ้ายน้องนำหั้นแหละ
ก็ ครับ แบ่งปัน
อือ ลูกหลานมาแต่กรุงเทพแหน่ก็ให้ลูกให้หลานเมือจั่งซี้แหละ
อ่า อ๋อ ครับผม
มีแนวฝากเขา
ครับผม ขอบคุณครับ
จ้ะ
ครับ นี่เจ้าของสวนนะครับ อันนี้ปลูกมา กี่เดือนแล้วครับทีเนี้ย
ประมาณสองเดือน
ประมาณสองเดือนปลูกขายป่ะครับ
ค่ะ
หรือปลูกกิน
ปลูกไว้กินกับขาย
ไปกิน
เหลือกินก็ขาย
อ๋อ มีแบ่งปันไหม
มีค่ะ เป็นบุญเป็นงาน
อ๋อ
ไอ้เขาจัดกิจกรรมบุญกฐินผ้าป่าก็เอาลงมาช่วยกันหั่นแหล้ะ
ครับ โอ ครับครับนี่ ครับผัก
ขายก็ขายเอาไว้
กระเทียม
ครับที่ชุมชนบ้านนาเขนะครับตำบลนาเข อำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนมนะครับนี่คือชุมชนที่สร้างความมั่นคงด้านอาหารในการพึ่งตนเองนะครับพี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับเขาจะปลูกพืชผักสวนครัวตามริมแม่น้ำโขงนี่ถือว่าเป็นครัวชุมชนอย่างหนึ่งนะครับปลูกแล้ว เมื่อได้ผลผลิตก็ แบ่งปันกันที่เหลือก็ไปขาย นะครับ เราเป็นการปลูกเพื่อ ต้นทุนน้อยนะครับเป็นการปลูกอินทรีย์โดยขนานแท้เพราะว่าดินลุ่มแม่น้ำโขงนี่เป็นดินที่อุดมสมบูรณ์นะครับสำคัญว่า ลงมือทำหรือเปล่านะครับพี่น้องมีความขยันหรือเปล่าถ้าพี่น้องมีความขยันลงมือทำยังไงก็ มีความมั่นคงด้านอาหารแน่นอนนะครับเพราะว่าปลูก ทุกอย่างที่เราต้องใช้บริโภค นะครับ การปลูกแล้วนี่นะครับ ให้พอกินพออยู่ พอใช้พอร่มเย็นนะครับ ที่เหลือนั้นก็ยกระดับเป็นการทำบุญทำทานนะครับ เก็บไว้ นะครับ แล้วก็ขายในบางส่วน แล้วก็สร้างเครือข่าย ตอนนี้เรากำลังมีกลุ่มปลูกผักอินทรีย์เพื่อสร้างเครือข่ายในการส่งเสริมด้านการตลาดนะครับ นั้นพี่น้องไม่ต้องถามว่าปลูกแล้วไปขายที่ไหนนะครับ เบื้องต้นก็ เน้นของการพึ่งตนเอง ส่วนการขายนั้นเราต้องใช้นวัตกรรม แปรรูป ผลผลิตนะครับ เพื่อให้เกิดมูลค่าเพิ่มนะครับ ยังไงก็ตามผักอินทรีย์นี้กินแล้วก็ปลอดภัยนะครับ กินแล้วสร้างสุขภาพ พี่น้องที่อยู่ที่นี่นะครับ ก็มาปลูกผักเพื่อเป็นการใช้เวลาว่าง ตอนเช้าตอนเย็นได้ออกกำลังกายได้สูดอากาศที่บริสุทธิ์นะครับ ก็ทำให้สุขภาพดีที่สำคัญที่สุดก็คือ เศรษฐกิจครัวเรือน เศรษฐกิจชุมชนมีความมั่นคง อย่างยั่งยืนครับ
นี่ก็ครับนี่ก็คือวิถีชีวิตของชาวจังหวัดนครพนม การหาอยู่หากิน การปลูกอยู่ปลูกกินนะครับ ก็เป็นวิถีชีวิต เป็นการลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ให้กับคนในชุมชนนะครับ การปลูกปลูกผักสวนครัวนะครับ ก็เป็นกิจกรรมหนึ่งที่จะสามารถสร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร ลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ที่สำคัญก็คือเพื่อสุขภาพของเราเองครับ ปลูกแล้วก็ไม่ใส่สารพิษ หรือไม่ใส่สารเคมี ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่พวกเราควรจะช่วยกันนะครับทำเป็นแบบอย่างแล้วก็ขับเคลื่อนกิจกรรมในระดับพื้นที่ต่อไปนะครับ นี่ก็เป็นนะครับเป็นพื้นที่หนึ่ง ความอุดมสมบูรณ์ของ อ่าริมฝั่งโขงวิถีชีวิตลุ่มน้ำโขงนะครับ ก็อยากเชิญชวนนะครับ ท่านใดที่มีพื้นที่อยากจะปลูกผักก็อยากให้มาเยี่ยมชมแล้วก็ ทำเป็นวิถีชีวิตของเรานะครับ
ความกรอบหวานแน่นะ บรอกโคลีนี่มีประโยชน์เด้
นั่นบ่ครับ มันเอาแนวได้บ่บรอกโคลี
บ่ค่อยเอา
โอ้เอาไว้ได้เด้อ
ศูนย์โฮมฮัก ปลูกผักปันแนวดี วิถีนครพนม